สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการทำ Geoprocessing นะคะ จะมีการตัดเข้าข้อมูลด้วยคำสั่งคลิป การประมวลผลหลายข้อมูลพร้อมกันด้วยคำสั่ง Batch Processing การหาพื้นที่ซ้อนทับด้วยคำสั่ง Intersect การรวมพื้นที่ด้วยคำสั่ง Union การสร้างระยะห่างหรือแนวกันชนด้วยคำสั่ง Buffer การรวมชั้นข้อมูลด้วยคำสั่ง Merge การรวมกลุ่มข้อมูลด้วยคำสั่ง Dissolve เริ่มแรกนะคะ เราก็มาเปิดโปรแกรม ArcMap 10 กันเลยค่ะ ให้เราปิดหน้าต่างนี้ไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ Catalog Window ค่ะ แล้วเราก็ไปเอาข้อมูลชน Data นะคะ เราจะใช้ข้อมูลชน LU แล้วก็เราจะใช้ชนโปรอีกข้อมูลนะคะดึงออกมาที่ Display Area เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลิปนะคะ แล้วก็ไปที่ Geoprocessing อะค่ะ แล้วกดคลิป จะขึ้นเป็นหน้าต่างคลิปขึ้นมานะคะ ช่องแรกช่อง Input นะคะ ให้เราใส่ชน LU ช่องที่สองที่เป็นคลิปนะคะ ให้ใส่ชนโปร จากนั้นไปที่โฟลเดอร์นะคะ เราตั้งชื่อ เป็นคลิปก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกดเซฟค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เราคลิปได้ อันนี้ก็จะเป็นการคลิปทีละครั้งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการคลิปทีละหลายๆครั้งนะคะ จากนั้นให้เราเลือกชั้นข้อมูลนะคะ ชนวิว ชนตำ แล้วก็ชน Geo นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราเลือกนะคะ ทำคลิปพร้อมกันทีเดียวนะคะ จากนั้นให้เราไปที่ Arc Toolbox นะคะ แล้วก็ไปเลือก Analysis Tool แล้วก็ Attack ค่ะ แล้วก็คลิกให้เราคลิกขวาแล้วกด Base จะมีหน้าต่างคลิปขึ้นมานะคะ จะมี Input Filter จะมีให้เราใส่ข้อมูลที่เราต้องการจะทำคลิปได้เลยค่ะ View Clip Trans Clip แล้วก็ Geo Clip นะคะ ส่วน Clip Feature ตรงนี้นะคะ เราใส่เป็นชนโปร จากนั้นให้เลื่อนไปนะคะที่ช่อง Output แล้วก็ให้ดับเบิลคลิกค่ะ แล้วก็เลือกตรงโฟลเดอร์นะคะ ให้เราตั้งชื่อ แล้วก็เซฟนะคะ โอเค แล้วก็วันที่2เราจะตั้งไปยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ และนี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองปิดข้อมูลตัวหลักไปนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่เราคลิปมาได้หลายๆครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการ intersect ข้อมูลนะคะ คือการหาพื้นที่ข้อมูลที่ซ้อนทับกันระหว่างสองพื้นที่ให้มารวมกันเป็นพื้นที่เดียว เราก็จะมาเปิดชั้นข้อมูลเพิ่มนะคะ เราก็จะเอาชนอัมมาเพิ่มนะคะ จะใช้ชนอัมกับชน LU นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำการ intersect นะคะ จากนั้นก็ไปที่ Arc Toolbox นะคะ แล้วก็ Analysis Tool แล้วก็ Overlay นะคะ แล้วก็ Intersect ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นลากข้อมูลที่เราจะ intersect กันลงเลยนะคะ จากนั้นก็มาที่โฟลเดอร์นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย แล้วกด save แล้วกดโอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลอง ปิดตัวข้อมูลเบื้องต้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราทำการ intersect แล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าข้อมูลที่เรายังไม่ intersect กันนะคะ มันจะมีพื้นที่ที่ไม่ซ้อนทับกัน แต่ถ้าเป็นข้อความที่ intersect แล้วมันจะเอาพื้นที่ที่ซ้อนทับกันเท่านั้นค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการ union นะคะ คือเอาพื้นที่สองพื้นที่มารวมกันเป็นพื้นที่เดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดสองชั้นข้อมูลนี้ขึ้นมานะคะ จะสังเกตได้ว่าสองชั้นข้อมูลนี้จะพื้นที่จะยังไม่ซ้อนทับกัน เราก็จะทำการ union นะคะ ให้เราไปที่ Geoprocessing แล้วก็เลือกมาที่ Union ค่ะ จากนั้นหน้าต่าง Union จะขึ้นมานะคะ ให้เราลากข้อมูลที่เราต้องการจะ Union กันนะคะ จากนั้นไปที่โฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อค่ะ กด Save แล้วก็โอเคค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลของพื้นที่ที่นำมารวมกันแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการ buffer นะคะ การสร้างแนวกันชนขึ้นมานะคะ ให้เราไปเปิดชน Data นะคะ แล้วเปิดชน เลน อันนี้นะคะก็คือจะเป็นข้อมูลที่เราจะทำการ buffer นะคะ ให้เราไปที่ Geoprocessing นะคะถ้ามันจะมีคำสั่ง buffer ให้คลิกเข้าไปค่ะ จะขึ้นหน้าต่าง buffer ขึ้นมา ในช่อง input นะคะ ให้เราดึงข้อมูลที่เราต้องการค่ะ อันนี้เขาให้เราตั้งชื่อนะคะ แล้วกด save แล้วก็ช่องนี้ให้ใส่เป็นระยะทางนะคะ ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ เราตั้งเป็น500นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ให้เราใส่มิเตอร์ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้เป็น buffer แล้ว อันนี้คือข้อมูลที่เรา buffer แล้วนะคะ แล้วเราก็ทำการ zoom in เข้าไปดูนะคะ นี่นะคะคือการสร้างแนวกันชนในระยะทาง 500 เมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ buffer หลายๆชั้นนะคะ ซึ่งแต่ละชั้นนั้นจะมีความห่าง มากหรือน้อยก็ได้ค่ะ ให้เราไปเริ่มที่ Arc Toolbox ค่ะ แล้วก็ไปที่ Analysis Tool แล้วก็ Proximity ค่ะ แล้วก็ Buffer โทษทีนะคะ ให้มาที่ Multiple Link Buffer ค่ะ ก็ดับเบิลคลิก แล้วก็ข้อมูล Input นะคะ ให้เราใส่ที่ข้อมูลที่เราจะ Buffer นะคะ แล้วก็มาตรงโฟลเดอร์นะคะ ตั้งชื่อ แล้วก็เซฟแล้วก็โอเคค่ะ โทษนะคะ ให้ไปกดตรงนี้กันนะคะ เพิ่มแนวกันชนนะคะ อันนี้จะใส่ได้หลายแนวนะคะ แล้วแต่เราเลย เมื่อทำการใส่ตัวเลขเสร็จตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ นี่นะคะก็เป็นชั้นข้อมูลที่เรา buffer มานะคะ ก็เราลองซูมเข้าไปดู มันก็มีระยะห่างแล้วแต่ที่เรากำหนดไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำการ dissolve นะคะ ก็เปิดข้อมูลชนตำกับชนอำค่ะ จากนั้นไปที่คำสั่ง Geoprocessing นะคะ แล้วก็กด dissolve ค่ะ แล้วเราก็เลือกชน ตำนะคะ แล้วตรง dissolve ให้เลือก unclose นะคะ แล้วกดโอเค ขอโทษทีค่ะ แล้วก็ให้กดที่โฟลเดอร์ แล้วตั้งชื่อค่ะ กดเซฟแล้วก็โอเคค่ะ นี่นะคะก็คือข้อมูลที่เรา dissolve มาแล้ว ค่ะ กลุ่มดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ